เป็นหมา
เอาเป็นหมาเออ โอ้ หมามันหลายบาทที่เลยเนี่ย
ปู
เอากอกกอกกันนี่กอกกอกกอก กอกกอกกอก
ไหนเล่าให้พ่อฟังสิเมื่อกี้เล่าอะไรพ่อฟัง
สวัสดีค่ะทุกค่ะ อาทุกค่ะ
ทุหน่อยสิทุ
ทุ ทุ อ๋อ อ๋อ โอเค ชี้ปู ปูไม่ใช่หมา ไหนคุยกับพ่อสิคะเล่าให้พ่อฟังสิคะ ว่าหนูว่าไงนะเมื่อกี้เนี้ย จะได้ยินป่ะไม่รู้นะ
ดูสิ พอถ่ายแล้วก็ทำดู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 
อืมใช่ เป๊ะจุ๋ย เร็ว
แล้วนะ
ผู้ชมเขาอยากฟังอยากดูแล้ว
แล้วนาเร็ว พี่ก้องดูดิ อย่าเราซ่อนกล้องละ